กลางรับ number one ในเกม eFootball ตอนนี้เนี่ยคือใครนะครับผมเติมไป 2 แพ็คเมื่อกี้เนี่ยแพ็ค500 กับแพ็ค200 ประมาณ 700 กว่าบาทอ่ะ2แพ็คนะครับผมไม่ต้องมีสูตรแล้วกดไปเลย ดับเลยจบปิ้ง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 ดับไปแล้วเขีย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 วโอ้โห เวล่ามาเวล่ามาจบไหมจ๊ะเวล่ามาเลย เวล่ามาแตกเลยจบแยกย้ายนอนบอ แพ็คนี้หลายคนบอกว่าผมรอใช้ทองมานานแล้วนะครับผมใช้ทองกับแพ็คที่สมเหตุสมผล <laughs> แล้วหมายความว่าอะไรแพ็คที่ผ่านมามันไม่สมเหตุสมผลเหรอ <laughs> ปาติกเวล่าครับผมมาแล้วนะครับนี่ต้องบอกว่าเป็น number one มิดฟิลด์ตัวรับกลางรับในเกมภาค PES เลยนะใน PES 2021 2020 2019 2018 โอ้โหน่าจะไล่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับผมแต่ว่าพอเป็น eFootball เนี่ยเวียร่ามันเป็นร่าง Box to Box ด้วยนะครับประกอบกับสไตล์ Anchorman มันมาแรงนะครับผมสไตล์ Destroyer สไตล์เก่านี่คือใน gameplay ของภาค PES นี่คือวิ่งชนวิ่งทำลายล้างนี่คือสุดจัดจริงๆนะครับผมแต่ Anchorman ในภาค eFootball มันมาแรงนะฮะการยืนตำแหน่งมันมาแรงกว่า Destroyer นะครับแต่ตอนเนี้ยเวียร่ากลับมากับเวอร์ชั่น Destroyer แล้วนะครับผมดูซิว่ามันจะได้รับความฮิตเหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรนะครับผมคือด้วยสรีระของเวียร่าเนี่ยตัวใหญ่ 192 มีความแข็งแกร่งสูงยืนเกมรับดีดุดันดีนะครับผมแต่กับ gameplay ภาค eFootball เนี่ยมันอาจจะเพิ่งมีแบบร่าง Box to Box ใช่ป่ะมันก็เลยยังไม่เด็ดขาดว่า Number one กลางรับในเกมภาค eFootball เนี่ยคือใครกันแน่เดี๋ยวยังไงนะฮะเวียร่านี่เวอร์ชันนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งให้คนได้เรียนรู้ได้เล่นได้ลองเล่นกันสักพักหนึ่งเนี่ยผมจะเปิดโหวตนะครับจัดอันดับมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดใน eFootball นะครับผมเพราะว่าเวียร่าร่างนี้มาแล้วนะครับผมจะได้เห็นผลชัดเจนนะเห็นผลชัดเจนนะครับว่ากลางรับ number one ในเกม eFootball ตอนนี้เนี่ยคือใครนะครับผมอ่ะวันนี้ยังตัดสินไม่ได้ครับเพราะว่าแพ็คเพิ่งมานะครับผมขอตามล่าก่อนแล้วกันนะฮะ 4,400 ทองนะครับผมปาติกเวล่าร่างนี้ตัน 102 นะครับผมแล้วก็มากับ booster Physicality นะครับผมความแข็งแกร่งเพิ่ม jump Physical Contact Balance และ Stamina นะครับแต่ผมแอบดูแล้วนะถ้าเกิดว่าเรากด auto เนี่ยรู้สึกว่าความแข็งแกร่งอาจจะน้อยเมื่อเทียบกับที่เราคาดหวังไว้นะครับแต่อาจจะต้องปรับนิดนึงอาจจะต้องปรับได้ยังไงติดตามรับชมรอคลิปรีวิวนะครับสำหรับปาติกเวล่านะครับผมน่าจะเป็นเป้าหมายแรกที่หลายคนอยากได้ในแพ็คนี้นะครับแต่ว่าปีเตอร์เช็คก็น่าสนใจนะปีเตอร์เช็คเนี่ยถ้า auto ก็ตัน 102 เหมือนกันนะครับเป็น Defensive Goalkeeper ถ้าเกิดว่าเวียร่าเนี่ยเป็นกลางรับหมายเลข1ในเกมภาค PES แล้วปีเตอร์เช็คเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้รักษาประตูหมายเลข1ในเกมภาค PES เช่นกันนะครับแต่ว่าในเกมภาค eFootball เนี่ยเดี๋ยวยังไงก็อาจจะเปิดโหวตเหมือนกันนะสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับผมว่าจะโหดสักแค่ไหนนะครับผมสำหรับปีเตอร์เช็ค Goalkeeping บวก2นะครับเพิ่ม Awareness Catching Parrying และ Reflexes นะครับผมบวกไปอย่างละ2นะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่เป็น ตัว epic นะครับในแพ็คนี้ก็คือจิลเบโตซินวานะครับจิลเบโตซินวาเนี่ยจริงๆความสามารถของเขาก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมเคยรีวิวร่างเก่าๆไปเนี่ยสไตล์ด้วยความว่าเป็นสไตล์ anchorman นะคือตัวนี้ต้องบอกว่าเพชรในตม มันไม่ใช่ในตมสิเพชรในเพชรแล้วกันเพชรที่บางคนอาจจะมองข้ามนะสไตล์นี่น่าสนใจแต่เราอาจจะติดจากภาพจำในเกมภาค PES ว่าจิลเบโตซินวาเนี่ยระดับกลางๆเนาะอาจจะไม่เก่งระดับกลางๆแต่ว่าเฮ้ยด้วยความที่มันเป็น anchorman มาแรงในภาค eFootball นะครับแล้วจิลเบโตซินวา pattern ของเขามันก็น่าสนใจนะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับร่างนี้เนี่ยจะเป็นยังไง Dribbling บวก2นะครับผมก็ตัน100นะครับสำหรับจิลเบโตซินวาและที่สำคัญนะครับแพ็คนี้เนี่ยชื่อแพ็คคือ English League Guardians นะครับก็คือนักเตะในพรีเมียร์ลีกนะครับนักเตะในพรีเมียร์ลีกหมายความว่าอะไรครับมันเป็นลีกที่คนไทยคุ้นเคยมากที่สุดแล้วล่ะนะนักเตะคนไหนมานี่ก็คือแบบว่าอินกับการเปิดตามล่านะครับผมดูตัวอื่นกันหน่อยนะครับลูเบนดีอาร์สครับผมตัน 99 ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ epic นะฮะแต่นี่นะจะเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวอันดับ top ของเกมเลยนะครับเวลามีร่างออกมานะครับเกมรับต่างๆความแข็งแกร่งความดุดันต่างๆสวยนะครับแล้วสไตล์ Destroyer แต่อาจจะมีจุดอ่อนเรื่องของ speed นะครับเดี๋ยวถ้ารีวิวทันหรือว่าทำเป็นแนวทางการอัพทันนะครับติดตามรับชมในช่องบอมสกี้รีวิวแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนี้นะเปาตอเลสเมื่อก่อนตอนภาค 2020 หรือ 2021 เนี่ยนะมันมีอยู่ร่างหนึ่งโคตรเก่งเลยร่าง featured player ร่างการม่วงนะครับผมโคตรเก่งเลยอันนี้98นะครับ98 สูง 192 นะครับจากแอสตันวิลล่าโจเซซาครับผู้รักษาประตูจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ 96 ครับตัวล่างๆเนี่ยจะตัน 96 หลายตัวอยู่นะครับผมชาวปาลินยาตัวนี้ 98 นะครับนี่Destroyer เหมือนกันโอ้โหสไตล์กลางรับเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแพ็คนี้กลางรับเยอะนะตัวรับเยอะวาเดเวน 97 นะครับจากท็อตแนมฮอสเปอร์สไตล์บิวอัพนะเซนเตอร์นะครับแล้วนี่ครับโซฟิยานอัมราบัตครับผม <laughs> ใส่อารมณ์นิดนึงนี่เป็นร่างแรกที่มาในเวอร์ชั่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใครที่เป็นสาวกหงไอผีแดงนี่คืออาจจะต้องแบบคิดและคิดอีกนะอยากได้วิลล่าด้วยอยากได้อัมราบัตด้วยจัดเลยเติมทองเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมอัมราบัต97ป่ะ97นะครับค่าพลังที่ผมบอกนี่คือค่าพลังจากการกด auto นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีวิธีปรับให้ค่าพลังมากกว่านั้นนะครับผมถ้ามีมากกว่านั้นก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะแอนเดอร์สันครับ96ครับผม96นะครับแล้วก็เอนโด วาตาลุเอนโดครับ96ครับของหงแดงก็มีติดมาเหมือนกัน1ตัวนี่ top 4 ทีมใหญ่ๆน่าจะมีครบเนาะเชลซีอาร์เซนอลแมนซิตี้แมนยูลิเวอร์พูลโอ5ทีมสเปอร์ก็มี6ทีมมีครบเลยนะทีมใหญ่ๆมีครบเลยนะครับแบ่งกันไปคนละตัวทีมละตัวทีมละตัวนะครับผมอ่ะโอเค 1 4,400 ทองนะครับผมดูสิว่าจะได้ปาติกเวล่าหรือไม่ครับผมอย่างไรเติมไป2แพ็คเมื่อกี้เนี่ยแพ็ค500กับแพ็ค200ประมาณ700กว่าบาทอ่ะ2แพ็คนะครับผมแล้วมีทองเก่าอยู่100เดียวนะครับก็รวมเป็น 4,400 ทองนะครับทองแค่นี้เนี่ยจะได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่าและตัวที่ต้องการคืออะไรครับเป้าหมายเบอร์1แน่นอนครับปาติกเวล่าเบอร์2ครับปีเตอร์เช็คนะครับเบอร์3จิเบโตซินวานั่นแหละเบอร์4อัมราบัต <laughs> ดีอาร์สด้วยอัมราบัตด้วยอ่ะเดี๋ยวลุ้นกันครับผมว่าจะมาสักกี่ตัวจะแตกให้ผมสักกี่ตัวนะครับผมเอาเลยครับอุ้ยเดี๋ยวช่องเต็มเลยช่องเต็มช่องเต็มคลังนักเตะเต็มเพิ่มไม่ได้แล้วด้วยขอเคลียร์ก่อนนะฮะขอเคลียร์นักเตะหมดสัญญาก่อนนะฮะเก่าๆนี่ ID นี้สร้างเล่นไว้นานแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับ อันนี้ตัวเก่าๆ ตัว legendary หมดสัญญาผมก็เสียดายผมยังไม่ขายทิ้งนะกาบายาโร่ใครมันอยู่เลยเนี่ย <laughs> ตัวเก่าๆแบบนี้แล้วกัน โรนัลโด จำใจต้องขายไปตัว standard ตอนแรกจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วเนี่ยดาบิด DKR เก็บไว้ก่อนไหม <laughs> เป็นที่ระลึก
A few moments later.
33 ตัวขายไปปุ๊บขายผิดตัวบ้างป่าวะเนี่ย <laughs> ได้ GP มา 500,000 กว่านะครับผมแล้วก็ไอเทมเพิ่ม skill เอ้ยไม่ใช่ไอเทม up level อีก16 ชิ้นนะครับผมโอเค มีทุนและมีทุนในการอัพนักเตะแพ็คใหม่นะครับผมมา เฮ้ยผิดแพ็คอันนี้ครับ ครั้งแรก แตกเลยหรือเปล่า ครั้งแรกแตกเลยหรือเปล่าเราจะไป ที่ฝั่งฝันครับ <laughs> ปาติกเวล่ารอคุณอยู่ครับผม10แรกแตกเลยไหมกดค้าง3วิ1 2 3 let's go ไป ดับเลยรอบแรกดับต้องดับเฮ้ย รอบแรกรอบ10แรกไม่แตก10แรกไม่ดับนี่คือแบบ นานมากนะที่จะไม่มีโอกาสแบบนี้ โอ้โหนี่เอาจิวโบโตซินวาตัวเอ้ยเอาแปตติกเวล่าตัวปลอมไปก่อนครับเบนไว้ <laughs> เอาตัวปลอมไปก่อนโอ้โห10แรกยังไม่แตกครับ10แรกยังไฟยังไม่ดับ โอ้โหกะว่า10แรกนี่คือแตกจบเลยเนี่ย แม่เจ้า โอ้ยอะไรวะเนี่ย10แรกครับผม10แรกครับไฟยังไม่ดับเลยแถวบนยังไม่มีวี่แววเลยแม้กระทั่งตัวไฮไลท์นี่ โอ้โหและที่สำคัญคือ5ดาวยังไม่ออกเลยเนี่ย5ดาวยังไม่แตกเลยเนี่ย อย่านะอย่าให้เสียวนะอย่าให้เสียวนะอย่าให้เสียวนะ อย่านะอย่านะอุตส่าห์อุดหนุนแล้วนะ พี่โคนะพี่โคอย่าใจร้อยนะอย่าใจร้ายนะอย่าใจร้ายนะ ใจคอไม่ดีเช้าๆเลยนะครับผมไปครับ10ที่2ไม่ต้องมีสูตรแล้วกดไปเลย ดับเลยจบปิ้ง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 ดับไปแล้วเขีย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 วโอ้โห เวล่ามาเวล่ามาจบไหมช้าเวล่ามาเลย เวล่ามา10ที่2แตกเลยจบแยกย้ายนอนหลับฝันดี4เวล่าโอ้โหปีเตอร์เช็คว่ะ โอเคโอเคโอเค ปีเตอร์เช็คก็เช็ควะ เช็คก็เช็คเช็คก็เช็ค แถมมาแถมมาปีเตอร์เช็คมาจิลเบโตซินวามาด้วยหรือไม่ก็ตัวไฮไลท์อัมราบัตมาดิอาสมา แถมมาด้วยครับปีเตอร์เช็คอย่ามาคนเดียวนะเหงามาคนเดียวแล้วเหงาชวนเพื่อนมาด้วยปุ๊บโอ้โหมาคนเดียว <laughs> ชอบโดดเดี่ยวเลยครับผม โอ้ปีเตอร์เช็ค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้มาแล้ว1ตัวสบายใจและมีตุนนะมีตุนละ1ตัว นะ700กว่าบาทได้มาแล้ว1ตัวฮะตุนไว้แล้วนะครับผม ตุนไว้แล้วตุนไว้แล้ว10ที่2ครับ แถวบนแถวบนไม่แตกจริงนะดีนะได้ปีเตอร์เช็คมาเนี่ย แถวบนไม่แตกจริง5ดาวมีตัวเดียวเลยเนี่ยที่ได้มาเนี่ยคือปีเตอร์เช็คเลยนะครับ เฮ้ย โอเคครับผมไปต่อ10ที่3ครับ เรามีอยู่ 2,600 ใช่ไหม919 92 18 93 27โอ้โหมันได้แค่2รอบว่ะมันเปิด10ได้อีกแค่2รอบครับผม เปิด10ได้อีกแค่2รอบครับผมไม่ต้องมีสูตรแล้วไปแล้วกดเลยมันจะแตกคือแตก อะไรวะ ทำไมไฟมันดับยากอย่างวะเฮ้ย ไอดีนี้เป็นบั๊กปะวะเนี่ย ได้ซาร่ามาแต่ได้5ดาวมา ไอดีนี้เนี่ยก็ แพ็คที่แล้วเปิดเมสซี่ไปนะครับผมเติมไปเยอะเหมือนกันนะบอกก่อน <laughs> เติมไปเยอะเหมือนกันนะเปิดเมสซี่ไปแล้วก็ได้ไปร่างเดียวแล้วก็ไม่ได้เปิดเพิ่มยังไม่ได้เติมเพิ่ม แล้วก็ครั้งนู้นเปิดลุกชอไปจำได้เลย หมดไปเยอะเหมือนกันนะไอดีเนี้ย สังเกตนะไอดีไหนที่แบบว่าเราเติมเยอะนะ เราตั้งใจเยอะเราอยากได้เยอะนะมันมักจะไม่ได้สมหวังดังปรารถนาครับเหลือ 1,700 ทองครับ 1,700 ทอง ขอ10นี้แตกหน่อยครับขอ10นี้ขอเวล่าหน่อยครับผม10นี้แตกเวล่าหน่อยนะครับ10นี้แตกเวล่าหน่อยต้องกดเข้าไปดูที่เวล่าปึ๊บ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  แล้วออกมาเลยนะครับผมครั้งเดียวพอแล้วกดเลยปึ๊บไม่ต้อง cancel ครับผมไปดับจุ๊บ เขียวเขียว ม่วงน้ำเงิน อัมราบัตดิอาสมา อัมราบัตดิอาสมาเอ้ยเปาตอเลสเหรอ โอ้ยใครวะใช่ปะวะ ไม่ใช่ แอนเดอร์สัน โอ้ยมาตัวเดียวอีกมั้งเนี่ย ตัวเดียวอีกเปล่า ตัวเดียวอีกไหมปึ๊บนั่นไงตัวเดียวมาทีละตัวโอ้โหอารมณ์ความรู้สึกแบบว่าออก3ออก2นี่คือ นานมากแล้วนะผมไม่ได้สัมผัสแบบนั้นน่ะ โอ้ยแล้วเหลือ9เหลือ800จะบอกว่า login หมดนะครับเนี่ย login เหลือแค่0เอ้ย login เหลือ1 login เหลือ1แล้วอันนี้เครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องหลักที่จะเล่นด้วยแล้ว เวลาเติมเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรว่าผมเติมไม่ได้เครื่องนี้งงมากครับทุกคน บางคนเนี่ยทักมาถามว่าพี่ผมเติมทองไม่ได้ครับผมช่วยผมแก้ทีเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ กดเติมไปแล้วมันจะขึ้นว่าเติมไม่ได้นะ เฮ้ยเติมได้เฉยบ้าบอ <laughs> เฮ้ยเติมได้ว่ะ เฮ้ย เดือนที่แล้วเติมไม่ได้มันรู้ว่ามันครบ limit หรือว่าอะไรวะงงเลยเฮ้ยดีไม่กดแพ็ค12,000เมื่อกี้ เติมได้เฉย เมื่อกี้แล้วผมเสีย login นะผมเอา ID ไป login เครื่องนี้เพื่อที่จะเติมแล้วผมก็เอา ID login กลับมาเครื่องนี้เสีย login ไป2รอบ3รอบวนไปวนมา นึกว่ามันเติมไม่ได้เพราะว่ามัน login เหลือ0แล้วตอนนี้ login เหลือ1นะถ้าเกิดว่าเอา login กลับไปเครื่องเดิมปุ๊บมันจะหมดทันทีเดือนนี้นะเหลืออีก10วันวันนี้วันที่20โอ้โหหรือว่ามันมี limit เนี่ยบางทีผมก็งงเหมือนกันกับระบบเติมเกมนะครับบางคนทักมาพี่ผมเติมไม่ได้ขึ้นแบบนี้ขึ้นแบบนั้นขึ้นแบบนู้นนะบางทีมันก็เว้นไว้ช่วงหนึ่งมันก็เติมได้นะครับมันก็งงเหมือนกันนะ ดีเมื่อกี้ไม่กดแพ็คใหญ่ <laughs> ถ้ากดแพ็คใหญ่12,000ทองนี่คือโอ้โห โอ้โห อ่ะ เติมอีก39 บาทเมื่อกี้นะครับผมลองดูอีกสักรอบหนึ่งเด้ ลองดูอีกสักรอบหนึ่งเด้900ทองครับ900ทองเวลาจะมาเปล่ามันแบบกึกกึกกักกักว่ะไอดีเนี้ย กึกกึกกักกักคือแบบว่าไปครึ่งทางแล้วไปครึ่งทางแล้วไปต่อไม่ได้งบหมดบ้างอะไรบ้าง โอ้ยอ่ะ900ทองครับเวลา เอาค้างเต็มอีก
A few moments later.
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ถ้าแบบว่าเราจะขายตัวการ์ดพิเศษนะมันจะขึ้นเตือนนะครับผมขายตัวไหนวะการ์ดพิเศษอ่ะ นี่นะเบนเซม่าคลาสสิกมากนะเบนเซม่าร่างมาดริดโอ้เก็บไว้ก่อนนะ ร่างคลาสสิกเก็บไว้ก่อน โอเค 10สุดท้ายแล้วครับทุกคนโอกาสสุดท้ายแล้วครับผมบอกเลยยังไม่เติมเพิ่มวันนี้นะครับ <laughs> ยังไม่เติมเพิ่มวันนี้ขอคิดดูก่อนถ้าไม่ได้นะแต่อย่าพูดเป็นลางแบบนั้นไม่ดีฮะมันต้องได้ครับผม900สุดท้ายครับเหลือ30บาทไว้กินข้าวผัดกะเพราโอ้โหผัดกะเพราซื้อไม่ได้30บาทมาครับ900สุดท้าย900สุดท้ายครับผมปาติกเวลาจ๋าไฟดับให้ผมหน่อยนะครับผม ไป โอกาสสุดท้ายฮึบฮึบฮึบเขียวเขียว โอ้โห โอ้โหเวลาแม่งอยากได้มันไม่ได้ให้เราวะ เอนโด โอ้โหเวลาเราอยากได้มันไม่ได้วะ โอ้โห เฮ้ย แล้วมาทีละตัวมาทีละตัว เหลือ100ตัวสุดท้ายในแพ็คแล้วครับทุกคน โอ้ย พอก่อนครับอย่าหน้ามืด พอก่อนนะขอพอก่อน ผมตั้งใจว่า ผมจะเติม2อันนั่นแหละคือแพ็คโปรนั่นแหละแล้วมัน โอ้ยจะร้องไห้ปะเนี่ยเปล่าว่าง่วง โอ้โหแต่ได้ปีเตอร์เช็คมาตัวหนึ่งแต่เป้าหมายหลักคือเวียร่าไงคือกะว่าถ้าเกิดตัวอื่นไม่ได้ได้เวียร่ามาผมก็จะพอก่อนนะครับแต่นี่ได้ปีเตอร์เช็คมา เอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวต้อง login ค้างไว้เครื่องนี้นะถ้าจะเปิดเพิ่มค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็นานแล้วนะเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะครับไม่ได้ stream ด้วยไง โอเคนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมใครอยากจะให้รีวิวตัวไหนก่อนนะฮะปีเตอร์เช็คเวียร่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับใครเปิดได้เวล่าแล้วทักแชทมาหน่อยนะครับผมอาจจะถ้ารีวิวเวล่าก่อนเนี่ยแล้วผมยังไม่ได้เปิดตามล่าอาจจะรบกวนนิดนึงนะครับผมแต่อาจจะต้องไปต่อนะแบบนี้เนี่ย <laughs> เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.